ลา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 ฮ่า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 ต้องเอาปลาหมึกเลยดีกว่านี่ปลาหมึก เขาว่ามัน รุนแรงมากปลาหมึกตัวนี้ โหดู โอ้โห โอ้โหโว้โว้โว้ใจเย็น ว้าวเป็นไงฮ่าฮ่าหมุนด้วยนี่ ฮ่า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  ไปเจ้าอะไรดีฮ่าฮ่าฉลามโอ้ ย่าไปปลานีโม่ มาแล้ว
ดูดิ เรา มันเขียนว่า
นี่โยโย่โฮ ว้าวว้าวว้าวฮ่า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  ต่อไปเจ้าเต่า โห นี่ เจ้าเต่านั่นเองโอ้โหดูคอของมันนี่เห็นไหม ว่าไงน้องๆ ฝากกดติดตามช่องปู่เต่าด้วยนะเต่าหมุนให้ดูนี่เป็นไง ควงให้ดูด้วยเฮีย ฝากกดติดตามให้ปู่เต่าด้วยนะ ว้าวมาน้ำโห ว้าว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  นี่ดูมันเดิน โอ้โห ว้าว โอ้โหเป็นไงน้องๆสวยไหม ต่อไปตัวอะไรดีติ๊กตอกติ๊กก่อนทิ้งท้ายไปจะเจอแมวน้ำโชว์หน่อย นี่ดิ้ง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 เยอะบ๊ายบาย